อ่ะเป็นผู้ชายเราต้องไม่ร้องไห้สู้สู้ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้องไม่งอแงไม่งอแงสู้สู้ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง รักทุกคนสู้สู้ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้องขยันอดทนสู้สู้ อ่ะ เป็นผู้ชายเราต้องทำกับข้าวเก่งอร่อยสู้สู้ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง ไม่มีน้ำตาสู้สู้ เป็นผู้ชายเราต้อง เข้มแข็ง ไม่ร้องไห้สักนิดนึงสู้สู้ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง ทำงานเก่งๆสู้สู้ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง หาเงินเก่งๆสู้ๆ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง เป็นคนดีสู้ๆ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง เราต้อง ดูแลผู้หญิงสู้ๆ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง ดูแลพ่อแม่สู้ๆ อ่ะเป็นผู้ชายเราต้อง ไม่ไม่รังแกใครสู้ๆ เป็นผู้ชายเราต้อง ปกปกป้องทุกคนสู้ๆ โอเคเนาะ โอเคนะลูกเนาะเป็นผู้ชายเราต้อง ยังยังยัง